ครับใช้เวลาจักปีแล้วครับมาเลี้ยงหมูนี่
มาอยู่ตรงนี้ก็ตั้งแต่ออกมาก็มาอยู่เลยเนาะก็7-8 ปีแล้วครับ
8 ปีแล้วแม่นบ่ครับ
ครับผม เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันหมูนี่เขาบางคนมองว่าหมูสกปรกบ่แม่นครับหมูที่จริงเขารักความสะอาดเลยครับ
แม่นบ่ครับ
แต่เขาชอบสิ่งที่มันดูแล้วมันเย็นจังซี่นะ
อ๋อมันก็เลยเป็นอันว่าคือเบิ่งสกปรกไปเลย
แม่นครับ
แต่ว่า
ถ้าเราบ่เก็บออกปุ๊บก็คือว่าพวกแมลงวันพวกหยังนี่มันสิมาไข่ใส่ก็เกิดเป็นหนอนหยังเพิ่ม สิ่งพวกไอ้แมลงวันพวกหยังในคอกเขาอีก
เป็นพาหะนำโรคไปอีก
แม่นครับ
คิดจั่งใดคืออยากกลับมาอยู่บ้าน
ผมอันดับแรกครับผมว่ามาอยู่บ้านเฮาอ่ะถึงบ่มีเงินเดือนเหมือนอยู่เฮาทำงานอยู่โรงงานก็จริงอยู่ครับ แต่ ที่ผมมองสำคัญคือว่า ไอ้เฮาได้อยู่กับครอบครัวดูแลพ่อแม่ครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยครับ
สำคัญที่สุดเลย
ครับสำคัญกว่าเงินผมบอก
อยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่
แม่นครับ
สำคัญกว่าเงินที่เฮาสิได้มา
แม่นครับผมว่ามีเงินเหมือนเป็นหลักเป็นแสนเป็นล้านอยู่ที่อื่นอยู่คนละหม่องกับพ่อแม่หรือว่าลูกเมียนี่กลับบ่มีความสุขต่อเฮามาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวเป็นหนึ่งเป็นเดียวหนึ่งเดียวกันนี่ครับ
ครับสวัสดีพี่น้องครับวันนี้มาอยู่ฟาร์มโรงสีอันดามันครับอยู่บ้าน ดินแดงครับตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ครับนี่แต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ในเมืองครับหลังจากนั้นสักพักหนึ่งเพิ่นก็กลับมาอยู่บ้าน เดี๋ยวจังไดสิมาสอบถามรายละเอียดเจ้าของเพิ่นว่าคือได้กลับมาอยู่บ้านแล้วก็แต่ก่อนแต่กี้นี่เฮ็ดอีหยังมาคือจังกลับมาอยู่บ้านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนะครับผม
ผมโชติธนินทร์วงศ์สันครับฟาร์มโรงสีอันดามันครับ
ชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ผมโชติธนินทร์วงศ์สันครับ
โชติธนินทร์วงศร
ฟาร์มโรงสีอันดามันครับที่รู้จักกัน
ฟาร์มโรงสีอันดามันขออนุญาตซื้อทราบชื่อเล่นนะครับ
ชื่อหน่อยก็ได้ครับ
ซื้อหน่อยครับขออนุญาตเรียกคุณหน่อยนะครับเนาะ
ครับ
นี่มองนี้พิกัดอยู่มองใดครับนี่
นี่ตั้งอยู่ของหมู่หาบ้านดินแดงครับตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
หมู่หาบ้านดินแดงครับตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์แต่ก่อนนี่เฮ็ดงานเอียงมากครับคือเดี๋ยวมาเปิดฟาร์มหมู
แต่ก่อนครับ ก็อยู่ กรุงเทพนะครับเหมือนทั่วไปครับวัยรุ่นครับก็ทำงานโรงงานเนี่ยครับอุตสาหกรรม
แต่ก่อนอยู่กรุงเทพ
ได้อยู่ประมาณอยู่กรุงเทพก็เรียนจบก็อยู่พุ่นเลยก็ประมาณ ได้ทำงานกับ8 ปี9 ปีเลยครับ
จบแล้วไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นเลย 7-8 ปี
ครับผมก็อยู่พุ่นเลยครับ ปักหลักอยู่พุ่นก็ได้ ครอบครัวก็อยู่พุ่นแหละบัดนี้พอแต่ เฮา เหมือนว่าเฮาเบื่อเมืองกรุงแล้วเนาะ
<laughs> เบื่อเมืองกรุงเลยแม่นบ่
แม่นครับชีวิตมันเหมือนว่าถ้าอยู่ไปนี่มันก็
มันก็ส่ำนั้นแม่นบ่
แม่นครับมันเหมือนว่ามันผมก็ว่ามัน
มันก็
บ่สู้อยู่บ้านนอกเฮาดอกครับมาใช้ชีวิตเกษตรดีกว่า
ประมาณว่าเฮ็ดงานแล้วกลับมาอยู่บ้านเฮ็ดงานแล้วกลับมาอยู่บ้านก็ส่ำนั้นแม่นบ่
แบบว่า แม่นครับ
สุดท้ายแล้ว
มันก็วงเวียนแต่ในอยู่ในห้องเช่ากับโรงงาน ความคิดมันก็บ่ได้แตกแขนงออกไปเฮา
ครับ
บ่เจอคนที่ว่ามีความคิดที่แตกต่างไปกว่านี้เฮาก็เจอแต่พวกเฮ็ดงานด้วยกันจังซี่นะครับ ผมก็เลย
สุดท้ายก็เลยใช้เวลาอยู่7 ปีหม้องนั้น
แม่นครับ
แล้วที่นี่ก็กลับมาอยู่บ้าน
แม่นครับ
คิดจั่งใดคืออยากกลับมาอยู่บ้าน
ผมอันดับแรกครับผมว่ามาอยู่บ้านเฮาอ่ะถึงบ่มีเงินเดือนเหมือนอยู่เฮาทำงานอยู่โรงงานก็จริงอยู่ครับ
อืม
แต่ ที่ผมมองสำคัญคือว่า ไอ้เฮาได้อยู่กับครอบครัวดูแลพ่อแม่ครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยค้รับ
โอ สำคัญที่สุดเลย
ครับสำคัญกว่าเงินผมบอก
อยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่
แม่นครับ
สำคัญกว่าเงินที่เฮาสิได้มา
แม่นครับผมว่ามีเงินเหมือนเป็นหลักเป็นแสนเป็นล้านอยู่ที่อื่นอยู่คนละหม่องกับพ่อแม่หรือว่าลูกเมียนี่กลับบ่มีความสุขต่อเฮามาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวเป็นหนึ่งเป็นเดียวหนึ่งเดียวกันนี่ครับ
อืม ครับ อันที่นี่ขออนุญาตเบิ่งทางในขออนุญาตเข้าเบิ่ง
ได้ครับ
อันที่นี่คำถามคือ มาอยู่บ้านเฮานี่ รายได้เป็นจังไดครับ
ถามว่า
มันดีกว่ากับการที่เฮาไปเฮ็ดโรงงานหรือบ่
รายได้นี่ก็ผมว่า เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าครับ
ครับ
มันก็บ่เป็นเงินเดือนตายตัวเนาะแต่มันเป็นรายได้ที่ว่าเฮาพอ
อืม
มันก็มีเก็บบ้างเล็กน้อยครับแล้วก็สามารถที่ดูแล
อืม
ครอบครัวได้ใช้จ่ายในรายวันได้นะครับ
อืม
ถามว่า เฮาอยู่กรุงเทพเนี่ยเงินเดือนเฮาออก ครั้งละเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งเนาะ
ครับผม
แต่การใช้จ่ายการซื้อดำรงชีวิตเฮานี่มันใช้ทุกวันนะครับ
มันมีซุมื้อ
แม่นครับ
แต่ถ้าบ้านเฮาอย่างน้อยๆก็ ลงหน้าลงไร่ได้ปูได้ปลากลับมา
แม่นครับ
และที่สำคัญอย่างที่บอกคุณหน่อยบอกเลยเมื่อกี้ว่าได้อยู่กับพ่อกับแม่มีสังคมในหมู่บ้านเฮา
ครับ แม่นครับ
ตอนที่กลับมานี่มีหมูอยู่จักโตครับ ถึงได้มาเลี้ยงหมูนี่
แต่กี้บ่ได้เป็นแบบนี้นะครับแต่กี้นี่ก็สิเป็นแบบธรรมดาโรงเรียนแบบผู้เฒ่าบ่เฮ็ดเนาะบ้านนอกเฮานะบ่ได้พัฒนาบ่ได้หยังเนาะบัดนี้ผมมาอยู่
อืม เลี้ยงแบบบ้านๆแม่นบ่
ครับผมมาอยู่นี่บ่แม่นว่าผมเก่งมาเลยเนาะผมก็ต้องซึมซับก่อนมาอยู่แล้วก็
อืม อืม
ซึมซับจากพ่อนะผู้เพิ่นเลี้ยงมาก่อนเนาะครับ
อืม ครับผมโอ้เดี๋ยวขออนุญาตคุณหน่อยตัวนี้คือยังเปิดพัดลมให้มันครับ
อ๋อนี่เป็นแม่ตั้งท้องครับเพราะว่าช่วงนี้เนาะอากาศมันร้อน
อืม อืม
เฮาต้องให้ใส่พัดลมแล้วครับปกติผมเนี่ยผมกำลังอาบน้ำเมื่อกี้แหละครับ ยังบ่ทันมาถึงเขาอยู่
อาบน้ำให้หมูนำแม่นบ่
แม่นครับทุกเขาต้องอาบน้ำ อากาศร้อนเขาต้องให้น้ำเขาก็อาบน้ำให้เขาครับ
อืมโอ้ขนาดนั้นเลยแสดงว่าในเรื่องของอนามัยนี่บ่ธรรมดาเบิ่งจากลักษณะคอกนี่สะอาดสะอ้านเลยครับนี่
แม่นครับ ครับ
ไปคอกแต่ละคอกอาจสิแบบ มีนั่นมีนี่แต่หม้องนี้นี่โอ้อันนี้บ่ได้เตรียมการมาก่อนอันนี้คือเฮ็ดตลอดแม่นบ่ครับแบบนี้
แม่นครับเฮาสิเก็บขี้เขานี่เช้าแลงเลยครับ
เก็บขี้เซาแลง
แม่นครับ
คือจังเป็นจังซั่นครับ
เพื่อหยังเพราะว่าถ้าเฮาปล่อยให้มันหมูนี่เขาบางคนมองว่าหมูสกปรกบ่แม่นครับหมูที่จริงเขารักความสะอาดเลยครับ
แม่นบ่ครับ
แต่เขาชอบสิ่งที่มันดูแล้วมันเย็นจังซี่นะ
อ๋อมันก็เลยเป็นอันว่าคือเบิ่งสกปรกไปเลย
แม่นครับ
อืมแต่ว่า
ถ้าเฮาบ่เก็บออกปุ๊บก็คือว่าพวกแมลงวันพวกหยังเนี่ยมันสิมาไข่ใส่ก็เกิดเป็นหนอนหยังเพิ่ม สิ่งพวกไอ้แมลงวันพวกหยังในคอกกันอีกแม่นครับตัวนำโรคเลยนะครับเขาต้องเก็บออกไปข้างนอกเราให้ไก่วันนี้ยาเขาก็ไปให้ไก่
เป็นพาหะนำโรคไปอีก อืม
เคลียร์กินหนอนกินหยังครับมันก็เป็นอาหารไก่อีก
อ๋อ
เขาก็ได้อีกทางหนึ่งครับเลี้ยงไก่แม่นครับ
เลี้ยงไก่นำแม่นบ่อ๋อแสดงว่าหม้องนี้นี่บ่แม่นแค่เลี้ยงแค่หมู
บัวครับ
เลี้ยงไก่นำ
คล้ายๆผมอยากที่ทำให้มันครบวงจรนะครับ
เป็นเกษตรผสมผสานว่าซั่นเถาะ
แม่นครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นรายได้หลักของเฮาคือเลี้ยงหมูก่อน
แม่นครับผม
ตอนนี้นี่เห็นว่าขายลูกหมูนำแม่นบ่ครับ
มีครับจำหน่ายตลอดครับ
โอ้มีตลอดฤดูกาลเลยแม่นบ่ครับ
มีครับลูกค้าประจำกับเพิ่นก็จองไว้ครับ อันนี้ก็รอ ส่งเพิ่นครับ
ไอ้ลูกหมูซำนี่ที่เฮาสิเอาไปเลี้ยงในหมู่บ้านเฮานี่ขายโตเท่าใดครับนี่
ตัวนี้นี่ครับ หน้านี้เนาะก็ฮู้อยู่แล้วว่าภาวะไอ้หมูมันลงเนาะผมก็จำหน่ายอยู่
ครับ
2,100 ครับ ครับ
2,100แต่ถ้าเกิดว่ามันช่วงมันพีคๆนี่หลายปานใด
โอ้ช่วงนั้นก็ตัว 2,500 ก็ยังบ่มีลูกหมูส่งเพิ่นเลยนะ
อ๋อแสดงว่า
2,000 นะสิ 2,500
ราคามันบ่คงที่ขึ้นอยู่กับ
แม่นครับแม่นเลยครับอันนี้
ตลาดมั้ง พออยู่ได้บ่ครับ
ถามว่าพออยู่ได้บ่ผมก็ว่ามันมาถึงจุดนี้ผมก็อยู่ได้เลยครับเพราะว่าเฮาก็
อืม
ถามว่าเฮาก็บ่เดือดร้อนปานใดนะเฮาก็พอได้เลี้ยงครอบครัว
ครับ อืม
มีเก็บเล็กน้อยจังซี่นะครับ
นี่ครับเพิ่นเลี้ยงหมูนี่เรียกว่าคอกหมูเพิ่นสะอาดดีๆเลยครับนี่นอกเหนือจากลูกหมูนี่ก็ขายเป็นหมูเนื้อนำแม่นบ่ครับ
ครับจำหน่ายทั้งสุกรขุนสุกรพันธุ์นะครับ
อืม อืม
ถ้าเพิ่นเกษตรกรคนที่เพิ่นอยากเลี้ยงคือกันเนี่ยเพิ่น มาหาสายพันธุ์เพิ่นสิไปเลี้ยงมันเฮาก็ผมก็มีแบ่งปันให้ครับ
อ๋อหม้องนี้คือมีน้ำเชื้อนำ
แม่นครับ
เฮ็ดน้ำเชื้อไอ้ที่เห็นนี่คือเฮ็ดเองแม่นบ่ครับไม่ว่าจะเป็นการผสมพันธุ์และก็เฮ็ดน้ำเชื้อ
ครับผม
โอ้บ่ธรรมดาพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับลูกหมูเพิ่นก็ขายครับขายหมูเนื้อหมูหยังนำครับใช้เวลาจักปีแล้วครับมาเลี้ยงหมูนี่
มาอยู่ตรงนี้ก็ตั้งแต่ออกมาก็มาอยู่เลยเนาะก็7-8 ปีแล้วครับ
8 ปีแล้วแม่นบ่ครับ
ครับผม ออกจากงาน
แต่ว่าเริ่มต้นเลยนี่บ่ได้ใหญ่จังซี่
บัวครับ
พ่อแม่เฮาก็ยังเฮ็ดถ้าเว้าตามตรงก็บ่ได้ดูถูกเราก็คือตามมีตามเกิดเนาะ
เนียน ครับบ้านๆเฮานี่แหละครับ
แบบบ้านๆสุดท้ายคุณหน่อยเพิ่นก็มาพัฒนาครับคอกเพิ่นนี่สะอาดกิ๊กเลยครับนี่อ้าวอันนั้นเป็นรุ่นน้อย
ครับตัวนี้อนุบาลอยู่ครับ
ขยับขึ้นมา อันนี้เป็นรุ่นใหญ่
รอส่งลูกค้าครับ
อันใดครับ
ตัวนี้สิเป็นสายพันธุ์ครับ
อันนี้เป็นหมูสายพันธุ์
ตัวนี้ผมเก็บตัวแทนนะเป็นแม่ขุนแม่พันธุ์ตัวแทน
อ๋อสิเป็นแม่พันธุ์
ครับผม กับรุ่นนี้ครับ
หมูเนื้อได้ครับตอนนี้มีหมูเนื้อบ่
หมูเนื้อนี่บ่ได้ขุนนะครับปกติแต่กี้ขุนอยู่เนาะ
บ่ได้ขุน อืม
พอแต่มันอยู่ไกล อยากไกลหมู่บ้านเนี่ยเพิ่นก็เกรงใจเพิ่นนะครับ
อืม
ก็เลยเฮามาเป็นเปลี่ยนคือว่าเปลี่ยนการจากว่าที่เฮาขุนเนี่ยเฮากลับมาเป็นส่งลูกดีกว่า
อ๋อเปลี่ยนหลักการคิด
เพาะลูกส่งเพิ่นครับแม่นครับ
ตอนนี้ก็คือผลิตลูกหมูทรง
แม่นครับอันนี้ก็รอส่งลูกค้าครับ
อ๋อที่นี่ถ้ามีคนสนใจนี่มาได้หม่องใดครับ
เพิ่นต้นเดือน กะ ถ้าตามเฟซผมเนาะเฟซบุ๊กผมก็ฟาร์มโรงสีอันดามันเลยครับ
นี่ ฟาร์
ฟาร์มโรงสีอันดามันนี่เลยครับ
มโรงเสียนะมันซื้อนี่แล้วครับเนาะนี่
ครับแม่นครับ
ฟาร์มโรงเสียนะมันเขาเห็นกันนานี่แล้วเนาะ
ในเฟซครับ เบอร์โทรก็0925900617ครับ
อืม กะนี่ครับเขาไปเบิงแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากมาเบิงหอดหมองกับบ้านดินแดงครับตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับเพิ่นก็สิมี พันธุ์หมูขายตลอดครับต้นละ 2,100 ครับซุมื้อแต่ว่า ถ้าอีก 4-5 เดือนหรือบ่ก็อีกปีหน้าถ้าราคาถ้าหมูมันน้อยมันก็สิปรับตัวตามท้องตลาดเนาะครับเนาะเพิ่นก็สิขยับราคาตามท้องตลาด
แม่นครับเฮากับ
นี่ครับก็มาเบิ่งได้ว่าวิธีการจัดการเพิ่นนี่เป็นแบบใดแต่ว่าตามที่ผมเห็นน่ะคือ คอกเพิ่นนี่สะอาดอีหลีครับนี่ โอ้บ่ธรรมดาเลย มีหลายหลายแม่พันธุ์นำครับนะครับ รับผสมพันธุ์นำบ่ครับถ้าสมมุติว่ามีเกษตรกรให้ไปผสมพันธุ์ให้
ครับผมยินดีครับ
แล้วที่นี่น้ำเชื้อได้ครับน้ำเชื้อขายนำบ่หรือยังไง
น้ำเชื้อก็จำหน่ายครับ
จำหน่าย
รับเองเลยครับรับเองที่หน้าฟาร์มนะครับ
ถ้าในกรณีที่มีเกษตรกรที่ค่อนข้างสิมีความรู้เขาสิไปผสมให้เกษตรกรก็สามารถสิมารับได้เนาะครับเนาะ
ครับผมถ้าผู้ใดเพิ่นยังบ่ทันเคยผสมเองก็สามารถจะผมก็สิไปซอย
ติดต่อทักมาได้
แนะนำวิธีการ
ไปแนะนำวิธีการให้ได้
ได้ครับ
นี่แหละครับรายละเอียดเบอร์โทรก็จังที่บอกเพิ่นบอกไปเมื่อกี้สามารถสิทักเข้ามาสอบถามคันสิมาเบิ่งงานมาเบิ่งได้บ่ครับ
ได้ครับยินดีต้อนรับเลยครับ
ก็เข้ามาก็ต้องโทรมาบอกก่อนนะมาแลกถือว่ามาแลกเปลี่ยนความรู้เนาะ
มาแลกเปลี่ยนความรู้กันก็ได้ครับ แม่นครับศึกษา
คุณหน่อยก็เพิ่นก็อย่างที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็มาเริ่มต้นใหม่คือกัน
แม่นครับผมก็บ่ได้ว่าผม เก่งมาแต่ต้นล่ะก็คือว่าการเรียนรู้งูป่าครับลองผิดลองถูกมาเลยครับ
ครับผม เป็นจังซั่นขออนุญาตสอบถามไอ้คอกหมูไอ้หมองนี้นี่เขาเอิ้นว่าอีหยังครับนี่คือจังมันเป็นจังซี่
อันนี้เขาจะเป็นอันนี้เขาเรียกตรงนี้เป็นเรียกคออนุบาลเนาะครับ
ครับผม
แผ่นสแลกครับแผ่นสแลกพลาสติก
แผ่นสแลก
ครับแผ่นสแลกปูพื้น
สะอาดอีหลีครับแล้วก็ไอ้คอกให้อาหารนี่ก็เฮ็ดมาจาก PVC แม่นบ่นี่
ครับผม
ท่อ PVC มาตัดแล้วก็เป็นร่องเป็นร่องแบบนี้ นี่ครับตามที่เห็น คอกเพิ่นสะอาดอีหลีครับ หมูคือ คอกหมูนี่ต้องโล่งๆนะครับเนาะ
ครับผมอากาศถ่ายเทเลยครับ
โล่งๆอากาศถ่ายเทได้ไก่นี่ บ่ให้เขามาวุ่นวายเลย
บัวครับนกไก่นี่ เขาต้องป้องกันนะครับ
ถ้าเลี้ยงทั่วๆไปของชาวบ้านก็คือจักเอียงตัวหยังเป็นอมุนแต่อันนี้
เปิดกว้างครับ นี่แหละครับปัญหาที่ว่า โลกมันตามมาเนี่ยนะครับ
มันสิมีโรคมีหยังเนาะ นี่ครับก็มาเบิ่งได้ครับอยู่ที่บ้านดินแดงครับตำบลหนองบัวบานอำเภอ
ครับผม
รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับอยากได้พันธุ์หมูตอนนี้โตละ 2,100 เนาะครับเนาะ
ตัวนี้เป็นสายพันธุ์สองสายครับ ตัวนี้
มีหลายสายพันธุ์บ่ครับ
ก็มีพันธุ์แท้เรือนลอยนะครับ
ครับผม
แล้วก็สองสาย ไปทำยอดหมูขุนแม่หมูขุนนะแล้วก็มาสามสายหมูขุนเท่านี้นะสามสายหมูขุนผู้ใดสิอยากเอาไปเลี้ยงเป็นหมูขุน ขายให้งานส่งเคียงก็ได้ครับ
ถ้าเลี้ยงจักเดือนได้ขายครับถ้าเป็นหมูขุน
อยู่นี่ครับเต็มที่ลูกค้าเอาไปกะ3 เดือนครับ
ประมาณ3 เดือนได้ขาย
3 เดือนครับ3 เดือน15 วัน10
3 เดือน 15 วัน
ครับเต็มที่
หรือประมาณ 3-4 เดือนว่าซั่นเถาะ
ครับผม
ก็แล้วแต่ช่วงเศรษฐกิจช่วงฤดูกาลมันออกหลายหรือออกน้อยนะครับเนาะ
แม่นครับ
ถ้ามันออกน้อยหมูราคาก็ดีมันสิเป็นบางช่วง นะครับ
แม่นครับ
ก็อีกหนึ่งตัวอย่างครับของเกษตรกรที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในเมืองหลวงครับถัดจากนั้นก็กลับมาเลี้ยงหมูนะครับจากเดิมๆที่คุณพ่อคุณแม่เพิ่นมีแค่บ่กี่โตเพิ่นกลับมาพัฒนาเป็นฟาร์มแล้วก็ ถามอีหลีอยากกลับไปอยู่ในเมืองอีกบ่
คันให้ตอบตอนนี้ก็คือว่า บ่ได้บ่ไปดอกครับ
บ่มีความคิดสิไปเลย
บ่ครับเพราะว่าอยู่บ้านนอกเฮานี่มัน ผมว่ามันมาอยู่จุดนี้แล้วเฮาคิดว่าเฮา อิ่มตัวแล้วไหมครับเฮาถึงมาอยู่ได้
ครับผมอืม
บ่แม่นว่าบางคน รุ่นเดียวกันรุ่นน้องเพิ่นบางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็อยากมาอยู่บ้านอยากจะมาใช้ชีวิตคือผม
ครับ
จั่งซี้ผมแนมเห็นผมว่าเหมือนว่าผมประสบความสำเร็จเนาะ
อืม
สามารถอยู่บ้านได้เลี้ยงครอบครัวได้อยู่กับพ่อแม่
อืมครับ
แต่ถ้าอยากสิกลับมานี่ผมว่า ให้เฮา มาลง ปักฐานไว้ก่อนครับหรือว่ามาสร้างไว้ก่อนหรือว่ามาปูทางไว้ก่อนผมบ่อยากแนะนำให้ออกมาแล้วมาตั้งตัวก่อนครับ
อืม
เพราะว่าหนึ่งเฮาบ่รู้ว่าครับว่าที่เฮาสิมาอยู่นั่น
เฮาสิรอดรึบ่
แม่นครับเฮาสิจับจุดยืนของเฮาได้บ่ซี้นะถ้าเฮามาลองผิดลองถูกปุ๊บ
อืม อืม
ถ้าเฮาเอาเงินที่เฮาเก็บหอมรอมริบ ทั้งชีวิตเนี่ยอยู่ในเมืองกรุงนี่
มันสิบ่เหลือ
แม่นครับถ้าเอามาใส่ทุ่มเดียวหมดแล้วที่เฮามีประสบการณ์นี่ครับ
มันสิล้มเหลว
ผมว่าผมเป็นห่วงครับ
อืม
ผมพยายามแนะนำพวกเพื่อนๆหรือว่ารุ่นน้องๆนะเพิ่นอยากมาอยู่จั่งซี้นะ
ครับอยากให้ศึกษาเบิ่งแนวทางก่อน
แม่นครับศึกษาก่อนครับ แล้วก็เบิ่ง
ถ้าเป็นไปได้ช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์อยากให้ไปเบิ่งหลายๆคนเขาก่อนเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งการตลาดเบิ่งพื้นที่ของเฮานำมันจั่งสิบ่ได้ล้มเหลวเพราะว่าถ้าล้มเหลวไปแล้ว
แต่ละคนครับ แม่นครับ
มันสิเฮ็ดหนึ่งแหละครับเสียความรู้สึกสองเสียเวลาเนาะ
ครับผม
แล้วก็การสิไปเริ่มต้นใหม่มันก็ยากอีก
ต้นทุนเรามันก็หายไปอีกครับทุนที่เราเก็บได้มันก็หาย
ต้นทุนก็บ่เหลืออีก นั่นแหละครับคือข้อคิดดีๆสำหรับคนที่เขามาอยู่แล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จจากรุ่นพี่คนหนึ่งที่เคยอยู่เฮ็ดงานอยู่ในเมืองครับแต่ก็มาอยู่หม้องนี้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้สำเร็จดีอยู่แต่ก็ว่าก็พออยู่พอกิน
ครับผม
สามารถสิเลี้ยงดูครอบครัวได้นะครับโอเคครับอีกหนึ่งแนวทางกับการเลี้ยงหมูครับเลี้ยงหมูแต่บางเทื่อมันอาจสิบ่เป็นหมูนะครับถ้าเฮาบ่มีความรู้เลยนะครับมื้อนี้ถ้าสนใจก็ลองมาศึกษาแนวทางจากคุณหน่อยเนาะจาก ฟาร์ม
ฟาร์มโรงสีอันดามัน
โรงสีอันดามันบ้าน
ดินแดงครับ
ดินแดงตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ขอบคุณคุณหน่อยอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับ
หนองบัวบาน ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับเบอร์โทรนี้เบอร์โทรกับเพจผมจะลงไว้หลังคลิปนะครับเนาะ
ครับผม
ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้
ครับ
โอเคครับผมอันนี้คือเขาจ้องเหมือนเหรอแม่นบ่นี่
ตัวนี้ตัวนั้นจ้องหมดแล้วครับตัวนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับ
จ้องเหมือนเหรอบ่
ที่คลิปไป
เฮาไปส่งบ่ค่ะถ้ามีคนเขาสั่งไป
ส่งก็ต้องดูไอ้ระยะทางด้วยครับ
ขันต่ำจักโตจังสิไปส่งครับ
ถ้าเป็นหมูขุนเนาะอย่างต่ำก็ต้อง10 โตขึ้น
ยังต่ำ10โตขึ้น
ครับ แล้วแต่เขตคือกันครับถ้าใกล้หนึ่งเขาก็ต้องขอค่าน้ำมันบวกค่าน้ำมัน
อ๋อ
แต่ส่วนมากก็เพิ่นก็มารับเครื่องทางกันเลยครับ เพราะว่าซุมื้อนี้ ไปถึงที่บ่ได้หรอกครับป้องกันโรคเพราะว่าต่างคนเลี้ยงหมูด้วยกันเขาเข้าใจกันนะครับ
อ๋อคนเลี้ยงหมูเขาสิฮู้เลยว่ามันมีผลนะครับเนาะ
มันเสี่ยงครับ
เป็นแบบนี้เลยครับนี่ครับกลับมาเบิ่งกัน
ถ้าเราเอาไปเขาก็ต้องไป มีโรงเรือนกักตัวอีกเลยครับกักโรคก่อน
อ๋อ
จั่งเราเอานำเขามาในโรงเรือนใหญ่เราจั่งซี้
นี่นะครับ
นำเข้าฝูง
คนเลี้ยงก็จังสิเข้าใจในเรื่องของพวกนี้ได้ครับถ้าบ่แม่นว่าอยู่ๆมาเลี้ยงเลยมันค่อนข้างสิปลีกย่อยหลายอย่างครับหมูสะอาดดีๆครับนี่กิ๊กเลยบ่มีขี้ให้เราเห็นเลยครับนี่โอเคครับผม